ลงมาซะ เออเกิดอะไรขึ้น ร่างกายของข้าถูกมันบังคับอย่างนั้นเหรอย่า ฮ่า เพียงแค่ระดับเหนือยุทธห้องที่แปดอีกทั้งพลังยังไม่มั่นคงอย่างมากด้วยแต่เขากลับสังหารจักรพรรดิทั้งสามได้อย่างง่ายดายเลย พวกเจ้าร้องขอความช่วยเหลือสิ เออว่าอะไรนะ ข้าบอกให้เจ้าร้องขอความช่วยเหลือยังไงเล่าไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าพวกเจ้าซะ ช่วยด้วยช่วยพวกข้าด้วย ใครมันเป็นใครใครมันฆ่าบุตรของข้ามันเป็นใครข้าจะสังหารมันซะสลาย ผู้อาวุโสเหิงหยวนช่วยดูสองคนนี้ด้วยข้าเป็นคนสังหารลูกชายของเจ้าเองแน่จริงก็เข้ามาเลย ช้าก่อนตอนนี้บุตรชายของพวกเราอยู่ในกำมือของพวกมันถ้าหากพวกเรายื่นมือเข้าไปช่วยแล้วก็พวกเขาอาจจะอยู่ในอันตรายนะเออนี่ เจ้าอย่าได้กังวลไปเลยรังสีพลังของมันมีสิ่งผิดปกติอยู่หากข้าเดาไม่ผิดแล้วก็มันจะต้องใช้โอสถต้องห้ามแน่ด้วยพลังที่มันยืมมานั้นไม่มีทางที่จะสามารถเอาชนะบรรพชนราชวงศ์เจ้าได้จริงด้วยท่านนี่ช่างสังเกตจริงๆเลยเจ้าเท่าหลิวเจ้าเท่าจีบอกให้คนของพวกเจ้าหยุดโจมตีราชวงศ์เจียงซะไม่เช่นนั้นข้าจะสังหารบุตรชายของพวกเจ้าทิ้งทั้งหมดจงกลับมาหาข้าโชคอย่างดีที่จับตัวจักรพรรดิราชวงศ์หลิวและจักรพรรดิราชวงศ์จีได้ศัตรูของพวกเราในตอนนี้จึงเหลือเพียงแค่ราชวงศ์เจ้าเท่านั้นตาเท่าหลิวตาเท่าจีพวกเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ทำไมถึงยังไม่มาช่วยเหลือข้าในการจัดการเด็กเหลือขอนี่เฮ้อคู่ต่อสู้ของเจ้าเป็นเพียงแค่เด็กเหลือขอเท่านั้นอีกทั้งพลังยุทธของมันก็อยู่เพียงแค่ระดับเหนือยุทธห้องที่แปดเท่านั้นหากพวกข้ายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือท่านและเรื่องนี้แพร่กระจายออกไปพวกข้าจะไม่กลายเป็นตัวตลกหรอกเหรอจริงด้วยท่านพี่หลิวกล่าวได้เยี่ยมมากเด็กนี่มันแค่ยืมพลังพิเศษมาเท่านั้นด้วยระดับพลังยุทธของท่านคงไม่ยากที่จะจัดการกับมันหรอก หน้อยพวกเจ้าทั้งสองมันไว้ใจไม่ได้ฮ่าฮ่าตาแก่หน้าโง่พันธมิตรของเจ้ามันเชื่อถือไม่ได้จริงๆเลยเพียงแค่พริบตาเดียวมันก็หักหลังเจ้าแล้วเฮ้อสามหาวยิ่งนักข้าไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาพวกมันเพียงแค่ข้าคนเดียวก็สังหารเจ้าได้แล้วข้าจะล้างแค้นให้กับลูกชายของข้า ฉู่เฟิงระวังด้วย เอ่ออะไรกัน แม้ว่าจะเด็กเวรนั่นพลังการต่อสู้จะแข็งแกร่งแต่รังสีพลังของมันก็ยังไม่มั่นคงกระทั่งพลังยุทธของมันก็ยังน้อยกว่าหนึ่งห้วงมันไม่มีทางเอาชนะตาเฒ่าเจ้าได้หรอกถ้าหากตาเฒ่าเจ้าเอาชนะเจ้าเด็กเวรนั่นได้ล่ะก็แม้ว่าพวกเราจะไม่ต้องเข้าช่วยเหลือเพียงแค่ราชวงศ์เจ้าก็สามารถทำลายราชวงศ์เจียงได้แล้วเจ้าเด็กอวดดีเจ้าคิดว่าจะหนีไปไหนได้